วันแห่งความสุข ณเดชน์ ญาญ่า ควงคู่รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ทำเอาแฟนๆ NY สดชื่นมีความสุขอิ่มเอมไปทั้งหัวใจ เพราะนอกจากวันที่ 13 เมษายน 2564 จะเป็นวันสงกรานต์แล้ว ยังถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุที่เหล่าลูกหลานจะได้ไปรดน้ำขอขมาขอพรคุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ คู่รักณเดชน์ ญาญ่าเขาเกี่ยวก้อยกันไปไหว้พระขอพรคุณพ่อคุณแม่หนุ่มณเดชน์โดยแม่แก้วได้เผยภาพประทับใจลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักเอาไว้ว่า วันแห่งความสุขเย็นจริงๆ ป๊าโยชิโอะกับแม่แก้วขอให้ลูกณเดชน์ ญาญ่ามีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ปลอดโรคปลอดภัยจากภัยทั้งปวงตลอดกาลนะคะ รักที่สุดเสมอนะ เรียกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ และเราก็มักจะได้เห็นภาพแบบนี้ทุกๆปีเลยทีเดียว และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ